มารุ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ทีเด็ดคอมเซ็ตยอดนิยมในงบไม่เกิน สามหมื่น บาท สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ครับ วันนี้เป็นข่าวดีสำหรับใครที่มีงบไม่เกิน สามหมื่น บาท เพราะคอมเซ็ตมารุ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ของเราในวันนี้ครับ ราคาเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการเล่นเกมในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ เกม Triple A การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ บอกเลยว่าเล่นเกมโคตรดีแถมรองรับการใช้งานได้หลากหลาย ตัดต่อวิดีโอได้ ต่อยอดการใช้งานได้เยอะมากในอนาคตนะครับ และราคาแค่นี้ได้ฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันทีละชิ้นเลยครับ มาเริ่มกันที่ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core i ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ถึงแม้ว่าตอนนี้มี Gen สิบสี่ มา แต่ Gen สิบสาม ตัวนี้ยังแรงแล้วก็ได้รับความนิยมอยู่นะครับ ถัดมาครับกับเมนบอร์ด GIGABYTE B เจ็ดหกศูนย์ M DS สาม H DDR สี่ ตัวนี้ RAM สี่ สล็อตรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคต ส่วนการ์ดจอครับเป็น GALAX GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้รองรับ ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ แล้วบอกเลยว่าเกมยุคปัจจุบันเล่นเกมได้โคตรลื่นแน่นอน ส่วน RAM ครับให้มา สิบหก กิกะไบต์ เป็น Corsair Vengeance LPX DDR สี่ สิบหก กิกะไบต์ ส่วน SSD ครับเป็น Kingston เอ็น วี ทู ห้าร้อย กิกะไบต์ Power Supply Corsair ซี วี หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบรอน และสุดท้ายครับกับเคสสวยๆ จาก Galax Revolution ศูนย์หนึ่ง พัดลมนี่ให้มา สี่ ตัวเลยนะครับ เคสตัวนี้บอกเลยว่าสวยกระจกข้างใส ส่วนประสิทธิภาพเล่นเกมเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Call of Duty ครับ เกมนี้ปรับกราฟิกไปที่ความละเอียด สอง เค Extreme ครับ เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality นะครับ เริ่มตอนนี้นี่ โอ้โห frame rate วิ่งเกือบร้อยครับ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่ง frame rate ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ บางฉาก frame rate สูง บางฉาก frame rate ต่ำ บางทีอาจจะโดนระเบิดควัน frame rate อาจจะ drop บ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้ โอ้โห เล่นนี่ frame rate แปดสิบ แทบจะไม่มี drop frame rate วิ่งนิ่งมากเลยนะครับ ในส่วนของการ์ดจอครับทำงานเต็มที่นะ ซี พี ยู ทำงานที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ โอ้โห เย็นมาก เย็นจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยนะครับ ความร้อนต่ำ อุณหภูมิไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส แรมใช้ไป สิบสอง กิก ไม่จำเป็นต้องเพิ่มแรมถึง สามสิบสอง เล่นเกมพร้อมสตรีมเกมได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับ กับเกม Call of Duty เกมนี้แบบยิงนิ่งๆ คมๆ ได้เลย และนี่ครับ บอกเลยว่าเล่นไปสตรีมเกมไปได้ ถูกใจเกมเมอร์แน่นอนครับ ถัดมาครับกับเกม พับจี ครับ เกมนี้ปรับภาพความละเอียดเป็น สอง เค คุณภาพเป็น Ultra สังเกตดูแต่ละเกมที่เรา test นี่ สอง เค ทั้งนั้นนะครับ Full HD มันธรรมดาไปแล้ว เกมนี้ครับ โอ้โห ปรับ สอง เค สุดหมดทุกอย่าง frame rate วิ่งเป็นร้อย เล่นได้นี่คิวชิวๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเกมลื่นฝีมือก็ต้องถึงจะได้ยิงแบบคมๆหน่อย แรม สิบหก กิกใส่ไปเหลือๆ การทำงานของ ซี พี ยู การ์ดจอทำงานกันได้เป็นอย่างดี ไม่มีปัญหาความร้อน แรมเพียงพอเล่นได้ทุกเกมแน่นอน อย่าง พับจี คุณเล่นได้ เกมอื่นๆสเปคประมาณนี้คุณก็เล่นได้นะครับ นี่เก็บไป สอง คิวโดนเขายิงสวนแบบชิลๆมาเลยทีเดียวนะครับ กับเกม พับจี ถัดมาครับ เกมเบา ๆ ไปแล้วครับ มาลองเกมหนัก ๆ ภาพสวย ๆ กันบ้างดีกว่า กับเกม Spider-Man Remaster Marvel นะครับ เกมนี้เราปรับความละเอียดเป็น สอง เค Quality เป็น Very High นะครับ เปิด Ray Tracing นะ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส Frame Gen นะครับ นี่ภาพสวยขนาดนี้ดูแสงเงา การสะท้อนต่างๆ Ray Tracing เนี่ย ชัดตาแตกแสงเป็นแสงสว่างจ้า นึกว่าหลอดซีนอนแยงเข้าตา โอ้โห นี่ภาพเป็นไงฮะ สังเกตดูชุด Spider-Man ครับเลื่อมๆมันๆนึกว่าเอาน้ำมันมวยมาทาตัว frame rate นี่วิ่งเป็นร้อย ซี พี ยู ไอ ห้า นะครับ หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เนี่ยทำงานที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ การ์ดจอก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินร้อยอุณหภูมิ โอ้โห เกมภาพสวยขนาดนี้ อุณหภูมิยังไม่เกิน เจ็ดสิบ องศานะคิดดูเย็นมาก แต่เรื่องแรมครับ เกมนี้อาจจะกินแรมเยอะไปหน่อย ใครจะเล่นเกม Triple A หรือว่าเกมภาพสวย เกมที่เป็น Single Player ต่างๆเนี่ยแนะนำว่าเพิ่มแรมครับ สามสิบสองกิกะไบต์กำลังดี เพิ่มแรมก็ไม่กี่พันครับประมาณ สองถึงสามพัน บาทไม่เกินนี้ใส่แรมเพิ่มได้เลยแรมเดิมไม่ต้องถอดออกนะครับนี่ครับกับเกม Spider-Man เล่นไปพร้อมสตรีมเกมไปอาจจะไม่ไหวเพิ่มแรมไปรับรองไหวแน่นอนครับ ถัดมาครับมาต่อที่เกม Overwatch ครับ เกมนี้ปรับภาพความละเอียดเป็น สอง เค Quality เป็น Ultra สุดหมดทุกอย่างขนาดนี้ดูซิ เกมนี้ครับก็เล่นได้ frame rate ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะ ฉากไหนแบบมีรถเยอะๆ มีคนเยอะๆนะครับ อาจจะมี frame drop บ้าง แต่เท่าที่ดูนะครับ เล่นฉากนี้ frame rate แทบจะไม่ drop เลย แถมบางช่วง frame rate พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แตะหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมก็มีเหมือนกัน แต่โดยรวม frame rate จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมโดยประมาณนะครับ แรม สิบหก กิกเพียงพอนะครับ เกมนี้มันกินสเปคไม่ได้เยอะมาก ปรับภาพสุดภาพก็สวยเน้นความคม แต่ detail ในส่วนของภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ คอมราคาไม่แพงไม่ต้องแรงมากก็เล่นได้ แต่ตัวนี้ปรับภาพไปถึง สอง เค เลยนะ มันจะมีความคมเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่าไปเทียบกับภาพ Full เอช ดี อันนี้มัน สอง เค นะฮะ แล้วปรับ Full เอช ดี ใน frame rate อาจจะแตะ สองร้อย ได้เลยทีเดียวนะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ ซี พี ยู ทำงานโอเคที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิไม่ได้ร้อน ไม่แน่ใจว่าคอมหรือโรงน้ำแข็งนะครับ โดยรวมเกมนี้ Overwatch เล่นได้ ถ้าเป็นเกมอย่าง Valorant ก็สามารถเล่นได้ครับ .A L O L frame rate สองร้อย สามร้อย เฟรมได้เลยสบายๆนะครับ บอกเลยว่าใครซื้อไปเล่นเกมไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ กับ คอมเซ็ต Maru หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เซตนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพนะครับเรื่องการเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะเพราะว่าการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ เป็นการ์ดจอใหม่ล่าสุดนะตอนนี้ครับเทคโนโลยีใหม่ๆของ NVIDIA ที่ปล่อยมาบอกเลยว่ารองรับทั้งหมดนั่นเองและใช้งานได้ยาวๆในอนาคตนะครับรวมถึงมีพวก เอ ไอ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมทำงานรวมถึงการอัปเกรด RAM เพิ่มเติมได้ในอนาคตนะครับสำหรับคอมเซ็ตเซตนี้และสำหรับใครที่สนใจนะครับมาสั่งซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับมีคอมเซ็ตมารุให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย เซตเลยทีเดียวนะครับรวมถึงมีโปรโมชั่นครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานสูงสุด สิบ เดือน ของแถมเยอะแยะมากมาย ประกันขั้นเทพจาก JIB เสียเปลี่ยนส่วนได้ภายใน สามสิบ วันนะครับบอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวที่ JIB ครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ JIB Channel ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย